ไอ้นี้เป็นกวักด่าง
ตัวไหน กวักด่าง
เป็นไอ้นี่คือตอนชำอ่ะชำเป็นใบนะแต่ว่าตอนเนี้ยมีรากหมดแล้วคือทุกต้น
รากเดินแล้วถูกไหมพี่
รากเดินแล้วทุกต้นอ่ะรากเดินหมดแล้วแล้วก็คือใบลายจะจัดมากกวักมรกตด่างใช่
กวักมรกตถูกไหมพี่ ขอจับทำ
ไอ้นี้คือลายใบอาจจะจัดมากด่างจัดหน้าหลัง
อืม อืม ด่างทุกอัน
ด่างทุกใบด่างทุกอัน
เอ๊ะเราเอาใบมาชำมันจะไม่โตช้าเหรอพี่
เอาใบมาชำ ก็ต้องรอให้รากเดินเราถึงจะเอามาขายเราจะไม่ขายแบบตัดสดอย่างบางคนเขาก็อาจจะมีตัดสดอะไรแบบนี้บ้าง
อุ้ยขอโทษครับ อืม อืม ใช่ไหมพี่ ก็คือ
แต่เรารอรากก่อน แล้วคราวนี้เดี๋ยวอีกหน่อยนึงก็เขาก็จะมีแบบเป็นยอดอะโผล่ขึ้นมา
ครับ อันนี้เปิดราคาเท่ากันหรือพี่เท่าไหร่
ก็เท่ากันไอ้นี้ต้น450 บาทถึง 500 บาทใช่แล้วแต่ใช่อย่างเนี้ยก็คือ350
050เท่ากัน แล้วแต่ความคุณภาพนะพี่ใช่ไหม อ๋ออาจจะด่างน้อยหน่อย
ลายน้อยหน่อย ลายน้อยหน่อย
มาเลือกดูมาเลือกกันดู
ใช่มาเลือกดู
ก็300ถึง500ประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้แหละก็คุยได้ต่อรองได้
จับต้อง
จับต้องได้เมื่อก่อนใบเป็นพันนะเมื่อก่อนใบละพันอะไรแบบเนี้ยยิ่งตา
อืม ใช่มันด่างไงพี่ เล่นแบบว่าแบบไม้ที่แบบว่าเล็กๆนะพี่เนาะ
ใช่ขายง่ายๆไง
1,200 ขายง่ายๆออกไวๆจับหน่อย
คือแบบ ออกไวๆขายง่ายๆไม้เล็กๆลายสวยๆ
นี่ลายก็เริ่มมาแล้วนะพี่ ยอดเยือดก็แทงดีก็แปลว่ารากเลิกเดินดี
มาหมดแล้วใช่รากอะไรเดินมาหมดแล้ว
อันนี้ก็ใส่แค่ออสโมเลี้ยงไปนะพี่3 เดือนทีป่ะพี่อันนี้
อะไรนะ
ออสโมโคดอะ
อ๋อพวกโค้ดก็ประมาณนี้แหละ2 เดือนเดือนละครั้ง 2 เดือนหยอดไปนิดหน่อย
2 เดือน ประมาณนั้นได้อยู่ บวกนี้ทั้งหมด 1,200
ใช่ไม่ต้องเยอะ 1,200หมดเลย
โอ้ราคาดี
เลือกลายตามชอบ
ซิงโกเนียม
ซิงโกเนียม
ด่างเหลือง
ก็ไหลด่างเหลือง
โอ้รากอะไรขนาดนี้วะพี่ข้างล่างอะ
ใช่ แบบนี้คือเอาไปตัดได้แล้วต้นใหญ่แล้วก็
แล้วก็ ครับ ด่างลงก้านด้วยอ๋อนี่รากตามข้อออกมาหมด
ด่าง ตามข้อแล้วก็ใบสวยมาก
โอ้ใบสวยจริง เปิดไงครับพี่เนี่ยด่างทุกใบเลย
900ค่ะโอ้ยทำเมื่อก่อน5-6
900 บาท
พัน
โอ้
เมื่อก่อนราคาโหดแต่ตอนนี้เราก็ขายเอาแบบ
จับต้องได้หมด
จับต้องได้หมดทุกอย่างเอาไปเลี้ยง
ตามตลาดอะเนาะนี่คือแบ่งได้ <laughs> แบ่งได้เยอะเลยนะถ้าจะแบ่งอะเนาะ
ตามตลาด <laughs> ใช่ใช่ใช่แล้วใบเขาลายสวยมาก
คือป้ายแบบเต็มแบบ
ป้ายแบบเต็มเต็ม
เออ
ก็เปิด900
ไม่แรงไม่แรงพี่สมัยก่อนได้เหรอ
สมัยก่อนไม่ได้นะ 4-5 พัน <laughs> เนี่ย
<laughs> ไม่ได้นะ เออว่าใบนี้ก็สวยนะแต้มแบบ
ใช่แล้วก็ใบใหม่เนี่ยเห็นปะ
หลอดนี้ใช่ไหมพี่
หลอดนี้ใช่
เออ
คือก็ยังมีคนถามเยอะนะวันนี้ก็มีซื้อไป
ป้ายเยอะว่ะ เยอะ
มีคนถามเรื่อยๆนะ
หลายก้านนะพี่อันนี้เท่ากันนะพี่สองอันเนี่ย
เออ เท่ากันเท่ากันที่เปิดเท่ากัน900
โอ้ราคาดี
ไปเลี้ยง
แต่ป้ายมันป้ายสวยจริงเหรอพี่
ใช่
ป้ายแบบป้ายสวยเลยอ่ะ เออป้ายเยอะด้วยแต่ป้ายเยอะแบบ แดงแป๊ดเลยนะนี่เกิดโดนแดดจะเยอะอีกนิดนึงนะแต่ไม่ใช่แดดร้อยอะไร
เออ ใช่ใช่แต่ร้อยไม่ได้แต่แดดไม่
เออ เดินแดดอีกหน่อยนี่คือแบบสดเลยนะที่บ้านน่ะนะพี่
ใช่
ที่สวนที่บ้านน่ะที่สวน
ใช่ที่สวนแหละมีเป็นกอเลยกอใหญ่เลย
ก็นกลายชัดอยู่นะ
เออไอ้นี้เนี่ยใบเนี้ยใบใหญ่
เออส ขอดูลายหน่อยนะพี่โอ้ลายชัดอะเนาะโอ้ลายชัดจริงเหรอพี่
ส่วนนี้จะเป็นด่าง มันจะติดด่าง
ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
ราคาประมาณไหนพี่เนี่ย
อันนี้ 1,500
อย่างตัวด่างอันนี้1,500
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็900
อย่างไอตัวเนี้ย ก็แต่นี้สวยนะ
อ่า
สวยเลย
สวย900 1,500
สวยเลย มีจำนวนมีจำนวน
มีจำนวนใบเล็กๆนี่ก็700
มีหลายราคาพี่ใช่ไหมแต่ผมว่าอันนี้สวย
500 อะไรแบบเนี้ย ใช่
900เนี่ย
ใบใหญ่แล้วก็
เออ ลายชัดใบใหญ่
ลายชัด
สมบูรณ์
อืม
สวยสวย ไม่มีร้านไหนที่
ค่ะมาร้านพี่จะเจอลายยีตลอดก็ขายได้เรื่อยๆใช่ก็ขายได้เรื่อยๆมันจะเนี่ยมันก็จะไม่ใหญ่ไปกว่านี้เยอะมากอะไรแบบเนี้ย
จะมี ซิงโกเนียมลายี เรื่อยๆนะพี่ มันเป็นทรง compact เนาะ <coughs> แล้วก็
คนที่ชอบแบบพวกใบดักๆดำๆอ่ะเขาก็จะแบบเอ้ยเอาไปเลี้ยงชอบ
ตรงกระดูกกลางมันก็แบบแนวขาวมาเลยเนาะเหมือนกำมะหยี่นิดๆนะพี่นะกำมะหยี่นิดๆมีจำนวน
ใช่ มีจำนวน
ถูกไหมพี่300ทั้งเวิ้งเลย
ใช่มาที่นี่เจอลายยีตลอดใครหาลายยีนี่มาได้เลย
มาดีกว่าตรงนี้นะทางติดต่อหน่อยครับพี่
ก็ Teddy Plant ค่ะเหมือนเดิมนะคะหรือว่าจตุจักรตอนนี้ตรงนี้ก็อยู่ด้านหน้าโครงการ 25
ครับ ใกล้ๆกับประตูหนึ่งก็ได้นะพี่เนาะ
ใกล้ๆประตูหนึ่งเข้าประตูหนึ่งตรงติดกับร้านเฉาก๊วยนะคะทุกวันอังคารพุธมาได้เลยค่ะ 2 วันนะคะ
ครับผม 2 วัน อยู่ติดๆกับเมจิกการ์เด้นนี่แหละเนาะใช่ไหม
ก็ อยู่ใกล้กันเป็นเพื่อนกันค่ะใช่ก็มาดูได้นะคะ
ใกล้ๆกันเพื่อนกัน มาดูของหน้าร้านก็ได้หรือจะทักไปที่เพจก็ได้
มาดูได้ ใช่ค่ะ ก็คือทุกอย่างคุยราคาได้หมดมีจำนวนนะคะบางตัวมีจำนวนเราก็จะบอกว่ามีจำนวนก็มาดูได้หรือว่าไปดูที่สวนก็ได้ค่ะ
ที่สวนก็ได้ต่อรองกันก่อนได้
ค่ะ ต่อรองกันก่อนได้
ขอให้รักมานะ
ใช่ค่ะ <chuckles> มาช่วยมาเดินตลาดต้นไม้จะได้คึกคักเนาะเออ
ได้ขอบคุณ เนาะมาเดินดูหน้าร้านก็จะเห็นของมากกว่ามันเห็นของกับตัว
ใช่ใช่เพราะว่า ตลาดก็จะได้คึกคักด้วยแล้วก็ราคาต้นไม้อะไรแบบเนี้ยก็ตอนนี้จับต้องได้สำหรับคนที่แบบซื้อไปเลี้ยงซื้อไปปลูกอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะก็มาเที่ยวกันมาเดินเล่นกันเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ
จับต้องได้หมด เนาะ ครับ ครับ ได้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ